อ่ะแนะนำตัวก่อนค่ะวันนี้
ครับผมสวัสดีครับบุญนพนัทครับ
เป็นมนุษย์ครับผม
ครับ
วันนี้เราจะมาเป็นชีตกันนะฮะ
ครับ
ผลัดกันเขียนว่า เพื่อนเราเนี่ยเอาจริงรู้จักกันดีขนาดไหน
ครับผมอ่ะเริ่มที่
วันเกิดของบุญคือวันที่เท่าไหร่ให้เปรมคนตอบ
วัน วันที่สิบกรกฎาคมครับผม
ปี
สองห้าสามแปด
อ่าถูกครับผมแย่ละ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 
อ่ะ
วันเกิดเปรมวันเกิด
เอาสิ
แปดมีนาปีอะไรวะปีอะไรวะปีสองห้าน่าจะสี่หนึ่ง
อ่า
เขามีชื่อเล่นว่าอะไรฉายา เอ เค เอ อ่ะเปรมตอบก่อน
ของพี่บุญใช่ไหม บี บีครับผม บี บีครับผม บี บี
ไม่ต้องชื่อบีบี
มีช่วงหนึ่งเรียก บี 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 บี
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มันมาจากอะไร
ก็ บี บี บุญนะ
อ่ะบีบีบุญ
ชื่อจีพี่บุญชื่อว่า บี บี ศูนย์ ยู เอ็น
ใช่
ผมก็เลย บี บี
อืม
เพราะว่าตรงไบโอผมจะเป็น พี พี
ใช่
ก็เรียกคำๆกัน
ให้ match กันปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจให้ match แต่เรียกกันคำๆ
ใช่
อ่าอ่ะ เอ เค เอ ของเปรมคือ
อ้วนอ้วนเราชอบเรียกเขาอ้วนไม่รู้ทำไมอ่ะเขาต่อยเขาบอกผมก็เรียกเขาว่าอ้วนอยู่ดีมันมันเป็นไม่รู้มันมันคำที่มันน่ารักน่ารักอ่ะมันมันเขี้ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อะ
อันนี้คือเรียกมานานเนี่ย
นี่มานานแล้วนานนานอุ้ยตั้งแต่ถ่ายด้ายแดงอ่ะ เรียกว่าอ้วน
แล้วถ้าถ้าสมมติให้ตั้ง เอ เค เอ ให้กันอีกอันหนึ่งเรียกอะไรดี
โอ้ยากเลย
อืมมันก็มันก็มีก็เป็นเปาซาลาเปาชินจังอย่างเงี้ย
คือของผมอะเยอะไงแต่ของพี่คือน้อยมาก
จริง
อะไรอีกเนี่ย
create ไปเปรม
โอ้อะไรอะ
นิ่งเลยนะ
ตั้งให้เขาหน่อยชื่อเรามีตั้งเยอะ
เออ
อะไรอะไรคิดไม่ออก คำถามยากไปครับ
เอาง่ายๆง่ายๆคิดไม่ต้องเยอะเลย
เออหัวทอง
โอ้ตาย
เอ้ยหัวทองมาสองปีอะ
อืมแต่หัวมะเร็งละจริงๆ
ต้อง
ศีรษะ
อ่ะต่อไปอาหารจานโปรด
ของเปรมอะนะฮะต้มตำปูปลา
เอออันนี้กะเพราครับ
อ่า
เบสิก
basic สิ่งที่ชอบ
ของเปรมใช่ไหมครับผมแมวหัวโตฮะเล่นเกมด้วยเหรอ
รถยนต์ครับผม แล้วก็อะไรวะรถยนต์เนี่ยน่าจะที่สุดแล้วปะ
ใช่
เพราะหมดตังค์ไปเยอะ
โอ้เยอะเยอะไม่หมดค่าซ่อมมาโดนชน
ขึ้นพูดแล้วมันขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นไม่ไหว
ขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้วโดนชนตลอดเลยเป็นหนี้
เอออ่ะแล้วแต่ละคนทำไมเปรมถึงชอบแมวหัวโต
อะไรนะฮะ
แมว
แมว
แมวหัวโต
เออมีมีครั้งหนึ่งไปออกกอง
ลองของ
ลองของครับผมแล้วมันมีแมวตัวหนึ่งหัวโตมากเลย เหมือนกับว่าเขาเรียกว่ากะโหลกกะโหลกใหญ่
กะโหลกใหญ่
มันน่ารักดีเออผมก็ไปจับหัวมาเล่น
อืมแล้วก็บ่นว่าเนี่ยชอบชอบแมวหัวโตเนี่ยก็ไปขยำ
หัวโตเบ้อเริ่มเลย
เล่นอืม
แค่แมวหัวโตเท่านั้นแมวปกติก็
แต่เขาก็ชอบชอบแมวแมวติชอบหมดอะ
ชอบ จริงๆผมแมวหมาอะไรเงี้ยผมก็ชอบอยู่แล้วครับ
แฟชั่นที่ใช่
ใช่ใช่ของเปรมเหรอเลโทเก้าศูนย์นะครับผม
พี่บุญนอน เอ่อของพี่บุญก็เป็นพวกเอ่อ Korea ป่ะเขาเรียกว่าอะไรสไตล์
อืมสปอร์ตประมาณนั้นใช่สิ
Korea สปอร์ตอ่า มีความ swag เบาๆ
อย่า
ครับผม
มีการแบบยืม item กันไหมเวลาแบบซื้อของซื้ออะไรมา
เออจริงๆก็
อืม
เอาจริงๆเอาผมกับพี่บุญเสื้อผ้าเยอะมาก
จริง
<laughs> ไม่ค่อยได้ยืมเท่าไหร่ช่วงนี้
อันเนี้ยอืมไม่ไม่ค่อยได้ยืมใส่เองยังไม่หมดเลยแต่แต่ที่เห็นใส่เก่าๆก็คือวนใส่แค่นะไม่ได้เอาอันใหม่ๆออกมาใส่แบบมาแกะจริงๆเป็นเหมือนกัน
ใส่เองไม่หมดเลย เออเป็นเหมือนกันเลย
อืม
แบบ
อืม
ด้วยความที่มันไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะมั้งเพราะแกะทีมันก็ต้องจัดแบบเยอะๆทีก็เราแบบรอเยอะทีเดียวเลยจัดให้หมดเลย
จัด ใช่ จัดทีเดียว
รอย้ายห้องเขาก็รอย้ายห้อง
แล้วก็มีเออผมก็รอย้ายห้องอีกพี่บุญก็จะย้ายเหรอ
ใช่ ว่าจะย้ายตอนแรกว่าจะซื้อบ้านแต่ตอนพอเป็นหนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อละ
อ๋อ
เพลงไหนเป็นเพลงโปรดเพลงโปรด
ของเปรมโอ้
โอ้ยตายละ
ของเปรมน่าจะเป็น
ผมรู้พี่บุญชอบออฟปองออฟปองศักดิ์ได้ไหมเอาเป็นชื่อศิลปินที่ชอบอะ
เออ อ่าอ่าอ่า
อย่างเอ่อดิวพี่ดิว ใครอีกอะ พี่บุญชอบใครอีกอะ
เอ้ยเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้
เยอะ
โอ้เยอะเลยนะ
สายสายดีว่าสายดีว่าชอบเกือบหมดเลย
สายดีว่าก็ที่หลักๆก็มีออฟปองศักดิ์มีใครอีกอะ
อืม พี่โดมจารุวัฒน์อืม
เออพี่โดมจารุวัฒน์
ต้องตอบนะเนี่ย
ใช่
<laughs> ก็ประมาณเนี้ยแกดีฟังใช่
คือผมอะรู้รู้แนวไงรู้แนวที่เพลงที่พี่บุญชอบ
เขารู้นะบุญ
อ่าอ่าแล้วอย่างผมล่ะ
บุญไม่น่ารู้บุญไม่น่ารู้
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้าป่ะอืม
<laughs> เอ้ย
ใช่ผมเห็นเขาชอบชอบฟัง
alternative
alternative แบบโอ้เปิดกรอกหูฟังไม่รู้เรื่อง
เออผมก็ฟังไปเรื่อยเอาจริงก็ฟังได้หมดแหละแต่แค่มัน
อืม
อ่า
เป็นเพลงเพลงเขาเรียกว่า
อ่าประมาณนั้นสไตล์แบบอย่างนั้นอืม
ย่อใช่ครับ
เคยแบบพยายามชวนอีกคนหนึ่งให้มาฟังแนวเพลงที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
เออจริงๆไม่อยากไปยัดเยียดความ
เออ อืม
อ่า
ชอบของ เราให้เขาอะ
อืม
เออ
คือเราเห็นเขาฟังมาอย่างเงี้ยถ้าเขาชอบเขาอยากฟังของเราเองมั้ง อย่างเงี้ยไม่อยากไปยัดเยียดแบบเวลาเราเปิดเพลงอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออ
พยายามจะแบบเปิดเพลงที่เป็นกลางที่สุดที่ฟังได้ทั้งคู่อะไรเงี้ย
อ่า อืมอืมอืม
ใช่
ประเทศในฝัน
เกาหลีตอบพร้อมกันยังได้เลยเกาหลีฮะ
เกาหลี
คือเหมือนกันสองคนเลยใช่ไหม
ใช่
เกาหลี
วุ้ยบอกจะไปนะปีที่แล้วแล้วไม่ได้ไปเพราะโควิด
จริงๆอ่ะเกาหลีอ่ะอยากไปมากๆแต่ว่ามันก็มีอีกหลายที่
อืม ที่ที่ที่สุดใช่ไหมอืมอืม
อย่างพวกแบบเนเธอร์แลนด์นะ
อ๋อใช่เนเธอร์แลนด์
ก็เอ่อโซนยุโรปอะไรเงี้ยผมอ่ยากไปดูแบบบ้านเมืองเขาอะไรเงี้ย
ใช อืม
ไปดูวัฒนธรรมบาบา
ถ้าไปเที่ยวแล้วเป็นสายชิลหรือเป็นสายแบบโปรแกรมจัดๆแน่น
โอ้ต้องดูดูก่อนว่าไปกับใคร
อืม จริงไปใช่ไปกับใครถ้าเกิดแบบไปกับบุญก็คงชิลไปกับเปรมก็คงชิลอ่ะแบบเอิกอัก
เออใช่แต่ว่าถ้าไปกับคนที่เขามี plan ในหัวหรือว่ามีอะไรในชีวิตที่แบบเขาต้องจัดตารางก็ไปได้เหมือนกันไม่ซี
อืม แต่จริงมันก็ดีแหละเออมันมันก็ดีใช่แบบใช
มันจะได้คุ้มไงไปเที่ยว่แต่ถ้าผมไปเงี้ยผมก็อาจจะแบบชิลๆแบบเรื่อยๆอยากทำอะไรก็ทำ
ไม่ใช่แบบ อืมไปเรื่อยๆไม่อยากรีบแบบตื่นเช้าอย่างเงี้ยใช่ผม
อืม
ๆคำพูดติดปากสุดท้ายละ
ผมปฏิบัติพี่พูดแล้ว
โอ้โห
อะไร อะไร
อะไร
ใช่ปะ
อืมอะไร
เอออะไรอ้วนอย่างเงี้ย
ประมาณนี้
เอาละ อื
อ่ะ
ม
แอร์ดังแล้วเนี่ย
A few minutes later.
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นี่ไง ผมบอกแล้วผมพูดติดปาก
ชีวิตมันมีคำถามเยอะไงมันเลยอะไรบ่อย อะไรอ่ะไม่พอแล้ว
เอ้ย โอ้ก่อน
ให้ตัวเองก่อนให้ตัวเองก่อน
อืม
ผมบอกแล้วอะไร
น่าจะแมงอะไรประมาณเนี้ยแบบเขา
อะไรนะ
ภาษาภาษาอีสานเขาแบบแม่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบแมง
อืม
ไม่ไม่รู้อะไรประมาณเนี้ยแหละ
เอาดีผมชอบเอาดีเอาดีพี่
หรอเออเออเออใช่ใช่ใช่เออพูดแล้วคุ้นเลยเอาดินั่นแหละ
เอาดีพี่เออ เอาดีเอาดีพี่แบบเวลาใครพูดเอาดีพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออเอาดิ
คือพูดไปก็งงตัวเองเหมือนกัน
งง
อ่ะ
อ่ะเรียบร้อยไหม
อ่ะ โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับได้ครับผม
อ่ะวันเกิดของบุญวันที่เท่าไหร่แต่ให้เปรมเป็นคนตอบ
อะไร ล
รู้ห
สิบก
า
รือรู้จริงหรือเปล่า
รกฎา
เอาสิ
อะไร
สิบอะไรนะ
กรกฎา
กรกฎาที่แปดปะไม่สาม
เรายัง
ผมสามผมสาม
สามมีนา
เอายัง
สามมีนาพี่สิบ
อ่ะนะอ่ะนะ
อืม สิบสามมีนา
แปดมีนาเออ
แปดมีนาเอ้าเดี๋ยววันเกิดตัวเอง
เฮ้ย เออได้เยี่ยลืมวันเกิดตัวเองโอ้โหชิบหายละ
เอาแล้ว
วันเกิดแม่บุญยังจำไม่ได้เลยไม่ต้องถามถึงใครบุญเป็นคนไม่จำวันเกิดใครพักไปก่อนเลย
อ่ะ